เห็นตาใครเป็นแบบนี้นะคะ รีบพาเขาไปหาหมอด่วนเลยค่ะ เลสิคหมอลูกเกดค่ะจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตา ดวงตาเนี่ยนะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่ก็เป็นหน้าต่างของร่างกายด้วย หลาย ๆ ครั้งนะคะ หมอเองเนี่ยวินิจฉัยคนไข้ได้เพียงแค่มองจากดวงตา มีเยอะมากเลยนะ วันนี้จะเอามายกตัวอย่างประมาณ 3 โรคนะคะ อันแรกนะคะก็คือโรคไทรอยด์ขึ้นตาค่ะ ในคนที่มีภาวะไทรอยด์ผิดปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์สูงหรือไทรอยด์ต่ำนะ มีโอกาสที่จะเกิดตาโปนแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปในคนไข้มักมีอาการหลับตาไม่สนิทตาดูทะมึงแบบนี้นะคะ หรือบางครั้งหนังตาก็เลิกขึ้น ในบางคนอาจจะดูมีตาแดงหรือว่าเห็นเป็นภาพซ้อนร่วมด้วย พูดง่ายๆ ตาปนๆ เดินมาแบบนี้นะ ส่วนใหญ่น่าจะไทรอยด์นะคะ ต้องพาไปหาหมอนะ เพราะว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยสามารถทำให้ถึงขั้นแบบหัวใจวายได้เลย อันที่สองนะคะก็คือโรคดีซ่านค่ะ เคยเห็นไหมบางคนที่เขาตาเหลืองมากๆอ่ะแล้วก็ตัวก็เหลืองด้วยนะ คือไม่ใช่ตาเหลืองอย่างเดียวนะ ต้องเหลืองทั้งตัว แบบนี้คือมันเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีน้ำดีเนี่ยอุดตันนะคะทำให้เหลืองทั่วตัว ซึ่งสาเหตุที่เจอบ่อยๆนะก็คือพวกกลุ่มท่อน้ำดีอักเสบ หรือว่าพวกกลุ่มมะเร็งที่เป็นแถวท่อน้ำดีในคนอีสานนะ จะตัวเหลืองตาเหลืองแบบนี้ได้เลย ดังนั้นเจอใครแบบนี้รีบพาไปหาหมอด่วนๆ อันที่3นะคะ มีใครเคยสังเกตไหมถ้าไปดูตาดำบางคนนะ ตรงรอบๆอ่ะเขาจะมีขาวๆนะคะ รอบๆขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเจอในคนที่อายุยังไม่เยอะนะ ต้องระวังไขมันในเลือดสูงค่ะ คือไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีอาการนะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยจะเป็นพันธุกรรมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ค่อยรู้ตัวนะ แต่ถ้าเราเห็นวงขาวๆที่รอบตาดำแบบนี้ พาเขาไปเจาะไขมันซะนะคะ เพราะอาจจะสูงมาก ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอาจจะทำให้เขามีความเสี่ยงในโรคหลอดเลือด เช่นแบบสโตรก อัมพฤกษ์อัมพาต หรือเส้นเลือดหัวใจอุดตันได้ แต่ถ้าเป็นในคนอายุเยอะนะคะ ก็จะเป็นวงขาวๆแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นความเสื่อมธรรมดานะคะ เป็นความแก่นะ จริงๆยังมีอีกหลายโรคเลยนะคะ ที่แค่ดูตาแล้วก็รู้เลยนะ แต่แหมรู้3โรคนี้ก็เก่งแล้วค่ะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ